นะเรื่องของ ที่กำลังพูดคุยกันเป็น Talk of the Town อยู่ทุกวันนี้นะ เรื่องของสื่อต่างประเทศนะ ที่มาทำนะครับนะทำเรื่องราว เกี่ยวกับ บ้านสี่กอ คดีบ้านสี่กอนะครับ อันนี้ตามที่ผม ได้รับรู้มาและก็ได้รู้เรื่องราว guideline มานิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยว จะมีการวิพากษ์วิจารณ์มันกว้างไปกว่านี้ให้มันกว้างไปกว่านี้จริงๆมัน เรื่องนี้ เกี่ยวกับคดีเล็กน้อยครับ นะเรื่องนี้เกี่ยวกับคดีเล็กน้อยมาก เล็กน้อยไม่เยอะ ถ้าเกิดว่ามีเนื้อหาเต็มร้อยเนี่ย สารคดีชุดนี้เนี่ยนะฮะสารคดีชุดนี้เนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับคดีเนี่ย มีอยู่ประมาณเกือบ 20% นะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เขาจะคุยเกี่ยวกับคดีอยู่ประมาณ 20% ที่เหลือพี่รู้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไร นะ คือแนวคิดของกองถ่าย ของ สารคดีชุดนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมาก เป็นเรื่องที่ดีมาก มันไปเน้นเกี่ยวกับจรรยาบรรณของสื่อมวลชน เป็นหลัก นะ การทำงานของสื่อมวลชนเป็นหลัก นะ ทำไมมันถึงลามไป หา แหล่งข่าวโน่นนี่นั่นเพราะ เขากำลังจะถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย การทำงานของสื่อมวลชนเนี่ย มันละเมิด สิทธิ ของแหล่งข่าวแบบไหน มันสร้างความลำบากใจให้กับแหล่งข่าวมากแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็จะคุยให้ฟังว่า ไม่ต้องกลัวฮะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีหรือว่ามันจะไปแบบ ทำให้ หลายคนกระทบกระเทือนจิตใจนะครับ อันนี้คือคุยให้ฟังตรงๆชัดๆนะครับ นะ แล้วสำนักข่าวใหญ่เนี่ยที่หลายคนคิดว่าเป็น BBC หรือว่า AB อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สำหรับผมเองเนี่ย ไม่รู้ว่าเขามาจากสำนักข่าวไหนนะครับ เขาติดต่อผมมาแค่2 ครั้ง นะครับ <coughs> แล้วก็นัดเจอกันที่มุกดาหาร เขาบอกผมว่าให้ผมเนี่ย พาขึ้นไปดูพื้นที่ แล้วก็พาไปคุยหน่อย คุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี คุยกับคนที่มีผลกระทบจากการทำงานของสื่อ ผมก็พาไป นะครับ เขาอยากคุยแบบเป็นเบื้องต้นผมพาไปแค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้น ผมก็ปฏิเสธ การพาไปอีกรอบ เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะ พูดคุยเองได้แหล่งข่าวเขาก็รู้หมดแล้วนะครับ นะ นะ ก็จะคุยให้ฟัง นะ มัน สำหรับผมเนี่ยที่รู้มามันมีแค่นี้จริงๆครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีที่มันแบบ ต้องเป็นจุดเปลี่ยน ต้องเป็นคดีพลิกไม่ใช่ฮะ นะ เนื้อเน้นๆก็คือว่าการทำข่าวยังไงเนี่ยนะทำให้เกิดความแตกแยกขนาดนี้ การทำข่าวยังไงทำให้มีคนชื่นชม <laughs> มีคนช่วยเหลือทั้งคนที่ถูกกล่าวหาและคนที่ ถูกเขาเรียกอะไรนะ ถูกกระทำ ประมาณนี้ เป็นเรื่องราวของจรรยาบรรณสื่อล้วนๆครับ ก็ถ้าเกิดผมเดาผิด ก็ขอโทษด้วยแต่เนื้อหาที่ผมได้รับรู้มาเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ นะ ไม่พี่มะขาม นะ ช่างเขามาทำอะไร ผมจะคุยให้ฟังไอ้พี่มะขาม เดี๋ยวทุกคนจะตีความไป อะไรต่างๆนานาให้มันผิดมันเพี้ยนไปเรื่อย แล้วมันจะเกิดปัญหาคือทุกคนยังไม่เข้าใจ แล้วคนถ้าเกิดผมไม่อธิบายวันนี้นะก็จะมีคนหยิบประเด็นพวกนี้ไปเล่นอีกว่าโน่นนี่นั่นไปเรื่อย นะ ก็เลยจะคุยให้ฟังว่าประมาณนี้ นะ อย่าเพิ่งขวางดิ จะคุยให้ฟังว่ามันเป็นประมาณนี้ เห็นไหมล่าสุดเนี่ยนะมันมีช่องบางช่องเนี่ย ไปบอกว่าเป็นอะไรเป็นสื่อของพี่อมพี่อุ๊บอะไรไม่รู้เนี่ยนะจริงๆไม่ใช่ นะเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเขาคุยกันเนี่ยเขาคุยภาษาต่างประเทศตลอดนะพี่ มีคนคนเดียวที่คุยกับผมเป็นภาษาไทยก็คือคนที่มากับผมนั่นแหละ นะที่เหลือก็โทรหากันเนี่ยนะคุยภาษาอังกฤษตลอด นั่นแหละครับ คุยให้ฟัง นะ ไม่ต้องตกอกตกใจไม่ต้องอะไรมากมายหรอกพี่ไม่มีอะไรมาก นะ ไม่มีอะไรมาก นะ ไอ้คุยอยากให้มาเคลียร์ไงเพราะมันคำว่าสื่อที่กำลังทำอยู่ตรงนี้เนี่ยนะแล้วมันจะตีความหมายให้ทุกคนเข้าใจผิดกัน ผมรู้ ผมคุยให้ฟังในส่วนที่ผมรู้นะ ใครที่ไปบอกว่าโอ้ยรู้นานแล้วว่าเขาจะนี้ไม่ครับผมรู้เรื่องนี้ประมาณ4 เดือน นะผมรู้เรื่องนี้ประมาณ4 เดือน เขาติดต่อมา ก็เลยได้คุยกันได้คุยสโคปให้ฟังนะ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาแบบลับๆเงียบๆเขาจะไม่ให้มียูทูบเบอร์ถ่ายเขาจะไม่ให้ใครไลฟ์สดเขาจะไม่ให้บันทึกคลิปสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ก็จนได้นะครับ ก็จนได้ก็มีคนบันทึกคลิป ก็มีคน ไลฟ์สดจนได้ใช่ไหม ห้ามไม่ได้หรอกครับนะ ส่วนที่4กอเนี่ย นะส่วนที่4กอเนี่ยโชคดีหน่อย กองถ่ายเขาก็คุยรู้เรื่อง ไม่ให้มีการบันทึกคลิปบันทึกครับแต่ว่าทางโน้นอ่ะทางสกลเนี่ยนะฮะ ห้ามไม่ได้ จะคุยให้ฟังนะครับจะคุยให้ฟังไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปตีความอย่างอื่นแล้วนะครับผมบอกให้ฟังว่านะ เรื่องนี้เนี่ยที่มาทำเนี่ย เกี่ยวกับคดีอะน้อย มันเป็นเกี่ยวกับจรรยาบรรณของสื่อที่ลงไปทำข่าวในเรื่องนี้ที่ไปติดตามข่าวจนเป็นซีรีส์ ครับจนเป็นซีรีส์จนมีดารา จนมี FC จนมีผู้ติดตาม สื่อมีผลกระทบ สื่อเอื้อประโยชน์สื่อสร้างอะไรให้กับ คดีนี้บ้าง ผลได้ผลเสีย นะ อันนี้ที่เขาคุยกับผมนะ อธิบายให้ฟังครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะไปบิดเบี้ยวหรือว่าไปทำอย่างอื่นต่ออันนั้นก็ไม่รู้แต่ที่ผมรู้มาที่ผมไปประสานงานให้เนี่ยผมรู้มาประมาณนี้ ก็เลยจะบอกทุกคนว่า ไม่ใช่สื่อที่ไทย นะ ไม่ใช่สื่อที่ไทย แล้วนะครับไม่มีการแอบแฝงจาก คนคนอื่นหรอกไม่มีกลุ่มไหนหรอกเป็นกลุ่มเขาเองแหละกลุ่มจากต่างประเทศนั่นแหละ เพราะ จากการที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับเวลาเขายกหูคุยกันเนี่ยเขาไม่ได้คุยไทยเลย เขาคุยแต่ภาษาอังกฤษ อีเราเนี่ยมันสมองน้อยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง เนาะ ใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไร น้องมาอธิบายให้ฟังว่าอย่าเลยเถิดกันไปขนาดนั้น มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดถามว่าทำไมต้องมาเจาะจงคดีนี้เพราะ จรรยาบรรณสื่อความเป็นสื่อ นะครับกระบวนการการทำงานของสื่อมันแหลกเหลวมากในคดีนี้ เขาเลยต้องจับประเด็นนี้มาทำกัน ลองไปถามดูว่าเขาจะคุยสัมภาษณ์เรื่องผลกระทบ รู้สึกยังไงที่สื่อเข้ามาทำข่าว รู้สึกยังไงที่คุณดังจากสื่อ รู้สึกยังไงที่หมู่บ้านเราเนี่ยนะ เป็นที่รู้จักผ่านช่องทางของผู้สื่อข่าวนะ <laughs> บางคนก็บอกโอ้ยรู้นานแล้ว เป็นกลุ่มของคนนั้นคนนี้ไม่หรอกครับเนี่ยไปนั่งดูเมื่อเช้าผมก็ขำผมไม่รู้นะว่าข่าวเชิงลึกของแต่ละคนเป็นแบบไหน แต่ผมจะอธิบายให้ฟังในสิ่งที่ผมได้รับรู้มา ไม่อยากให้ทุกคนนี่เอิกเกริกแตกตื่นกันไป ไม่มีอะไรมากครับ ก็รอดูตอนนู่นแหละ ตอนไอ้ข่าวมัน on air ถามว่า on air ที่ไหน ผมคาดว่าน่าจะเป็นทาง YouTube นะ น่าจะเป็นทาง YouTube นะ ซึ่งการที่เขามาทำเรื่องนี้เนี่ยนะ ชัดๆเจนๆคือว่าเรื่องคดีเนี่ยเกี่ยว ผมก็พยายามอธิบายให้กับคนที่จะให้สัมภาษณ์ที่4กได้ฟังว่า เรื่องคดีน้อยมากที่เขาจะแบบจะเอามาเกี่ยวข้องเขาก็ถามไปแบบในลักษณะของเท้าความเล็กๆน้อยๆไม่ได้เกี่ยวกับคดีจ๋าเลย ไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสิน เขามาทำเนี่ยคือการชี้นำนะ การทำงานของสื่อมวลชนของประเทศไทยเนี่ยจรรยาบรรณสื่อเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันของใครบ้างของพยานของผู้สูญเสียนะครับนะประมาณนี้